น้องๆอยากทำอะไรเจ๋งๆไหม
อืมครับ
อืมอยากครับ
งั้นมาดูกันนะอา กระดาษแถบเล็กๆน่าทึ่งไหม
โอ้ไม่เลยอะ
ไม่ไม่
ก็คงอย่างนั้นนะพี่จะให้ดูอะไรเจ๋งๆที่น้องๆทำได้ที่น้องๆต้องทำก็คือพับให้เป็นรูปตัว เอส เห็นเป็นรูปตัว เอส ไหม จากนั้นน้องๆจะได้สองด้านที่เป็นรูปห่วงเราจะใช้คลิปหนีบกระดาษเสียบเข้าไปอันหนึ่งตรงด้านบนแล้วก็ผ่านรูปห่วงแบบนี้ จากนั้นอีกอันหนึ่ง เหนือด้านล่างผ่านรูปห่วงเราจะให้มันติดกันแบบนี้นะครับ จากนั้นที่เราจะทำก็คือเราต้อง ทำให้เบามากๆเลยล่ะนะ
เออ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 ถ้าคุณทำงานอยู่ใช่ไหมเราต้องใส่แว่นตาเห็นด้วยไหมอ่ะอย่างนั้นใส่เลยจ้าเด็ก
ขอบคุณที่ป้องกันไว้ก่อนนิก
ๆมีอะไรที่คาดไม่ถึงเอาละเริ่มได้
เอาละครับเราจะดึงต่อตอนนี้เราปลอดภัยแล้วโอเคดึงให้ช้ามากๆจนถึงปลายสุดและเกิด เสียงขึ้นมาอย่างที่น้องๆเห็นนะครับพวกเขาเข้ามารวมกันใช่ไหมอ่าคลิปหนีบสองอันมาเกี่ยวกันเอาไว้อ่ะ
<laughs> อ๋อรวมตัวกันเหรอคะ <laughs> ยอดเยี่ยมมากเก่งมาก ค่ะ ค่ะเก่ง
ขอบคุณ